สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีประเด็นร้อนเกี่ยวกับสวัสดิการในสหราชอาณาจักรที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันทั่วประเทศ นั่นก็คือวงเงินผลประโยชน์เด็ก Two Child Benefit ที่จำกัดที่ลูก2คนแรกเท่านั้นกำลังจะถูกยกเลิกในสกอตแลนด์ค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน แม้ว่าจะดูเหมือนเป็นข่าวดี แต่จริงๆแล้วอาจไม่ได้ช่วยให้ทุกครอบครัวอย่างที่คิดนะคะ โอเค มาดูกันว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร วงเงินผลประโยชน์เด็ก2คนหรือว่า Two Child Benefit คืออะไร มันเป็นนโยบายที่กำหนดว่าครอบครัวที่มีลูกเกิน2คน จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเพิ่มสำหรับเด็กคนที่3เป็นต้นไปค่ะ ถ้าลูกของคุณเกิดหลังวันที่ 6 เมษายน 2017 ฟังดูโหดไปหน่อยใช่ไหมคะ แต่นี่แหละค่ะที่หลายคนโวยกัน รัฐบาลสกอตแลนด์เลยประกาศว่าจะหาทางยกเลิกข้อจำกัดนี้นะคะ ซึ่งหมายความว่าครอบครัวที่ได้รับ Universal Credit ในสกอตแลนด์จะสามารถได้รับเงินช่วยเหลือสำหรับลูกทุกคนค่ะ ไม่ใช่แค่ 2 คนแรกเท่านั้น นักเศรษฐศาสตร์ออกมาเตือนว่าการเปลี่ยนแปลงนี้อาจทำให้บางครอบครัวขาดทุนอยู่ดีนะคะ เหตุผลก็คือ Universal Credit ทำงานแบบลดหลั่นค่ะ ถ้าคุณมีรายได้เพิ่มขึ้นผลประโยชน์ก็จะลดลงตามสัดส่วนนะคะ ทีนี้ถ้านโยบายใหม่ของสกอตแลนด์ทำให้ครอบครัวบางกลุ่มได้รับผลประโยชน์มากขึ้น แต่ด้านไปแตะเส้นเกณฑ์ที่ทำให้พวกเขาหลุดจากการได้รับ Universal Credit โดยสิ้นเชิง ก็อาจทำให้รายได้รวมลดลงกว่าเดิมค่ะ พูดง่ายๆก็คือบางครอบครัวอาจจะต้องทำงานหนักมากขึ้น แต่ก็ได้เงินกลับมาน้อยลง ฟังดูย้อนแย้งไปหน่อยใช่ไหมคะ นักวิจัยจาก IFS บอกว่าถ้ารัฐบาลสกอตแลนด์อยากแก้ปัญหาจริง ควรที่จะไปตกลงกับกรมสวัสดิการและบำนาญให้ปรับกฎ Universal Credit ค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ไม่ใช่แค่โยนเงินมาชดเชย เพราะมันอาจสร้างปัญหาใหม่ที่ใหญ่กว่า แล้วผลกระทบจะเป็นยังไงต่อครอบครัวทั่วไป ถ้าเกิดว่าแผนนี้เดินหน้าต่อไปนะคะ ครอบครัวที่มีลูก 3 คนขึ้นไปในสกอตแลนด์อาจได้รับเงินเพิ่มขึ้นจากรัฐบาลค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ารายได้ครอบครัวเกินเกณฑ์ที่กำหนดก็อาจเสียสิทธิ์อื่นๆที่เคยได้รับ นี่แหละค่ะที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่าขอบหน้าผาสวัสดิการ ลองนึกภาพดูนะคะ เหมือนคุณกำลังเดินขึ้นไปบนบันไดเลื่อน แล้วจู่ๆมีคนมาถอดปลั๊ก คุณก็ต้องเดินเองใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเดินเร็วเกินไป บางทีบันไดก็อาจพังไปเลยค่ะ อร่อยไหมคะโทรศัพท์ แล้วครอบครัวที่ได้รับ Universal Credit ควรทำยังไง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่ในสกอตแลนด์นะคะ แล้วก็ได้รับผลกระทบจากนโยบายนี้ แนะนำให้ตรวจสอบสิทธิ์ของคุณให้ดีๆค่ะ เมื่อการเปลี่ยนแปลงมีผลในปี 2026 ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยก็ลองติดต่อ Citizen Advice เพื่อตรวจสอบว่าคุณจะได้หรือเสียประโยชน์แค่ไหน สุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับการยกเลิกวงเงินผลประโยชน์เด็ก 2 คน หรือว่า Two Child Benefit นี้คะ คิดว่าเป็นการช่วยเหลือจริง ๆ หรือว่าอาจสร้างปัญหาใหม่ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ยังไงชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย